ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็เป็นประเทศในฝันที่อยากมานานอยากมามานานมากแล้วอะค่ะ เพราะว่า มันเป็นดินแดนที่แบบสวยมาก แล้วเราเห็นแบบว่าเขามากันแล้วก็เป็นความฝันที่แบบเราอยากมานะคะ แล้ววันนี้เราคือ มาได้แล้วแล้วก็ได้พาแบบครอบครัวมาด้วยพาเพื่อนๆ partner มาด้วย มันยิ่งเป็นอะไรที่แบบภูมิใจมากเลยค่ะทุกคนคือมันสวยมากจริง ๆนะคะ แล้วก็หายเหนื่อยเลยที่ทำงานมาคือหายเหนื่อยเลยค่ะ เป็นแบบความฝันวัยเด็กที่อยากมาพอโตมาแล้วก็แบบขยันทำงานเนาะแล้วก็ทำทุกอย่างตามเป้าหมาย ตอนนี้คือแบบได้ไปทุกที่รอบโลกเลยค่ะ เอาจริงๆนะทุกอย่างมันก็แบบต้องใช้เงินอะในการดำรงชีวิตใช่ไหม ดังนั้นคือถ้าใครที่มีความฝันมีเป้าหมายนะคะหน่อยว่านะ จะต้องขยันแล้วก็มาแล้ว จะต้องขยันแล้วก็หาเงินเยอะๆค่ะทุกคน โอ้โหอดทำคอนเทนต์เลยค่ะ น่ารักอ่ะ